ทุกคนเคยเกิดเป็นมนุษย์แล้วเสียใจร้องไห้ เพราะมรณกรรมของมารดา บิดา พี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาว ของบุตรของธิดา น้ำตาที่เธอเคยร้องไห้สมัยเป็นมนุษย์เนี่ย รวมกันแล้วเนี่ย น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลย น้ำตามากกว่าน้ำในมหาสมุทรโยมคิดดูแล้วกัน แค่ภพมนุษย์อย่างเดียวที่รวมน้ำตาเนี่ยมันมากมายขนาดไหน ไม่ต้องนับภพชาติอื่นเลย มหาศาล สังสารวัฏเนี่ยยาวไกลนับภพนับชาติไม่ไหว ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ พวกเราทุกคนเคยเกิดเป็นเทวดามาแล้วตลอดกาลยาวนาน ไม่ต้องไปหวังไปเป็นเทวดา เพราะเราก็เป็นมาซ้ำแล้วซ้ำซากไม่รู้กี่แสนกี่ล้านรอบ อยากจะเป็นคนรวยโยมคอยไปนึกถึงอดีตเอาละกันว่าพุทธเจ้าเคยตรัสว่าเราเคยรวยมาแล้วตลอดกาลยาวนาน ไม่ต้องไปกังวลเลยว่าถ้าชาตินี้จนก็ไม่เป็นไรหรอก จนบ้าง รวยมาแล้ว รวยมามากแล้วนะ